เสียบไปที่หลังกล่องเลยนะครับข้างกล่องครับนี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปตอนนี้ SATEL Channel เป็น EP ที่ 408 ครับ ก็จะพามาแนะนำการอัปเกรดนะครับ ออกกล่องดาวเทียม THAISAT นะครับ คือปัญหาก็คือมันไม่สามารถที่จะ OTA ได้นะครับ เพราะว่าเป็นกล่องที่ไม่ได้ใช้งานมานานครับ จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ จะเป็นรุ่น DV 6008V นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ อาการก็คือรับชมได้บางช่องครับ ก็จะมาแนะนำการอัปเกรดผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอทีวีกันเลย มันจะขึ้นว่าช่องเข้ารหัสนะครับ หรือว่าบางช่องยังดูได้อยู่นะครับ นี่ครับ แต่ช่อง 3 ช่อง 7 ก็ยังรับชมได้อยู่นะครับ แต่มันจะเป็น ระบบอนาล็อกนะครับ ดูที่ความถี่นะครับเนี่ย3920 นะครับ มันไม่ใช่ ช่องปัจจุบันที่เป็น SD แล้วนะครับ บางช่องก็ไม่สามารถรับชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบเวอร์ชันกันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้กล่องอยู่เป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่นะครับ มาที่เครื่องมือครับ แล้วก็ มาดูที่ข้อมูลนะครับ จะเป็น 2016 นะครับ วันที่ 29 นะครับ February นะครับ เป็นข้อมูลเก่าอยู่นะครับ หลังจากที่เราอัปเกรดเสร็จเดี๋ยวเรามาเช็คเวอร์ชันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการอัปเกรดนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้อง ไปโหลดไฟล์มาก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการอัปเกรดนะครับ เราก็ต้องไปโหลดไฟล์นะครับ จากเว็บไซต์ของทาง thaisat นะครับ ก็โหลดให้ถูกรุ่นด้วยนะครับ มันจะมีหลายรุ่นคล้ายกันนะครับ ก็ โหลดมาแล้วก็แตกไฟล์มาใส่ที่ แฟลชไดรฟ์นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำมา ต่อเข้าไปที่กล่องนะครับ เสียบไปที่หลังกล่องเลยนะครับข้างกล่องครับนี่ครับ เสียบเข้าไปนะครับ นี่จะมีข้อมูลของ ซอฟต์แวร์รุ่นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกันที่เมนูกันเลยนะครับ กดที่เมนูนะครับ การอัปเกรดนะครับ เมนูกดเข้าไปเลยนะครับ ตรงเครื่องมือนะครับ อันนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับ กดไปทางขวาหรือว่ากดโอเคก็ได้ครับ เลื่อนลง มาที่อัปเกรดโดย USB นะครับ กดโอเคเข้าไปเลยครับ ข้างบนสุดให้เป็น all code นะครับ ตรงไฟล์นี้เรามาเลือกนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมมีหลายไฟล์อยู่นะครับ นี่นะครับ ต้องใช้ไฟล์ dv 6008-v นะครับ ใส่ผิดเครื่องจะพังได้นะครับผม อันนี้แนะนำเฉพาะ ช่างเท่านั้นนะครับ ลูกค้าทั่วไปไม่ควรมาทำเองนะครับ อาจจะทำให้เครื่องเสียไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่หัวข้อเริ่มนะครับ กดโอเคเข้าไปเลย ห้ามไฟดับนะครับ อันนี้ตอบใช่ครับ รอจนครบ 100% ครับ จะขึ้นเป็น pop-up หน้านี้มานะครับ กล่องไม่สามารถ OTA ได้นะครับ เดี๋ยวจะต้อง ทำการ Manual OTA นะครับ เพื่อให้กล่องเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็กดเมนูเข้าไปเลย กดเมนูเข้าไปนะครับ เลือกไปที่ เครื่องมือครับ ก็ไปที่หัวข้อกดไปทางขวานะครับ ไปที่ Upgrade by OTA นะครับ กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ เลือกลงมานะครับ OTA เปิดไว้ถูกแล้วนะครับ มันไม่มีความถี่นี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่ความถี่ใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ ความถี่ OTA ของ thaisat ก็จะเป็น 3880 นะครับ ใส่ตัวเลขเข้าไปเลยนะครับ 3880 นะครับ ให้ใส่ความถี่นี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ Symbol Rate เป็น 30,000 ครับ ส่วนขั้วเป็นตัว H นะครับ ขั้วแนวฮอนะครับ จะดู ความแรงกับคุณภาพขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ PID ก็เป็นตอง1ครับ กดเริ่มเลยนะครับ กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ กดเริ่ม อันนี้รอนะครับ อันนี้รอเครื่องมันจะตรวจสอบเองนะครับ ถ้าเครื่องเจอแล้วเครื่องจะทำการโหลดเองนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องเจอแล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องกดอะไรนะครับ ไม่ต้องกดคำว่าโหลดนะครับ มันจะโหลดของมันเองครับ รอให้ครบ 100% เลยนะครับ จะขึ้นเป็น pop-up รุ่นใหม่แล้วครับ จะรันที่ช่อง 3 นะครับ รู้สึกจะรับได้ครบแล้วนะครับ ความถี่เป็นความถี่ใหม่แล้วนะครับ 34009 นะครับ ช่องอื่นดูครับ ช่องวันช่องโมโน ช่องไทยรัฐนะครับ ก็สามารถรับชมได้ครบแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบเวอร์ชันกันว่า เวอร์ชันปัจจุบันเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับกดเข้าไปที่เครื่องมือครับ ไปที่ข้อมูลนะครับ ก็จะได้เป็นเวอร์ชันปี 2018 แล้วนะครับ เดือน 6 June นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ก็สามารถ รับชมได้ครบทุกช่องแล้วนะครับ สำหรับคลิป แนะนำการอัปเกรดผ่านแฟลชไดรฟ์ของกล่อง THAISAT รุ่น DV 6008V ได้จบแล้วนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะ ฝากคำถามไว้ใต้คลิปนะครับ ผมก็จะไปหาคำตอบมาให้ครับ ฝากให้กำลังใจง่ายๆด้วยการกดติดตามช่องให้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ แล้วก็ กดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนี้ด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราต่อไปครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ